เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
จากเมื่อกี้นะครับก็คือกฎของเกลุแซกเนี่ยเขาบอกว่าปริมาตรของแก๊สนะครับอัตราส่วนเนี่ยที่มันอัตราส่วนโดยปริมาตรของแก๊ส ที่มาทำปฏิกิริยากัน แล้วก็ แก๊สที่เกิดขึ้นมาเนี่ย อัตราส่วนโดยปริมาตรมันคงที่นะครับ แล้วก็เป็นเลขลงตัวนะครับ เป็นเลขลงตัว ทีนี้อาโวกาโดเนี่ยครับก็ศึกษานะครับศึกษา แล้วก็เสนอว่าปริมาตรของแก๊สมีความสัมพันธ์กับจำนวนโมเลกุลนะครับ มันก็เลยไอตัวเมื่อกี้มันเลยคงที่นะครับ เขาเสนอสมมติฐานไว้ว่าที่อุณหภูมิแล้วก็ความดันเดียวกันนะครับ แก๊สใดๆที่มีปริมาตรเท่ากันเนี่ยจะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากันนะครับ อันนี้คือกฎของอาโวกาโดรนะครับ อันนี้เป็นกฎอันที่4นะครับกฎที่เราต้องรู้จักไว้ก่อน นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างสารนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสารเราจะได้คำนวณปริมาณได้นะครับ ตรงนี้รู้ไว้ก่อนนะครับ ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเนี่ย แก๊สใดๆที่มีปริมาตรเท่ากันเนี่ยจะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากันนะครับ อย่างเช่นที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันนะครับ ถ้า O2 10 ปริมาตรเนี่ยมี 10 โมเลกุล แก๊สคลอรีน 10 ปริมาตรเนี่ย ก็จะมี 10 โมเลกุลเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดู ทีนี้เรามาดูพิจารณานะครับ การเกิดบ้างดีกว่า พิจารณาปริมาตรของแก๊สนะครับ ในปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สคลอรีนนะครับ เกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ ก็คือไฮโดรเจนบวกคลอรีนนะครับ กลายไปเป็นไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ เราพบว่านะครับ เราพบว่า แก๊สไฮโดรเจนเนี่ยใช้ 1 ปริมาตรนะครับ ใช้ 1 ปริมาตร แก๊สคลอรีนก็ใช้ 1 ปริมาตรนะครับ ใช้แก๊สคลอรีน 1 ปริมาตร ใช้แก๊สไฮโดรเจน 1 ปริมาตร เพราะว่าเกิดแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ขึ้นมา 2 ปริมาตร นะครับ อันนี้คือที่เราจากการทดลองนะครับ เราพบว่าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเราพิจารณาอนุภาคเล็กที่สุดเป็นอะตอมนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันใช่ไหมครับ แก๊สที่มีปริมาตรเท่ากันเนี่ย จะมี จำนวนโมเลกุลเท่ากันนะครับ จะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน ถ้าสมมติเราพิจารณานะครับ อนุภาคเล็กสุดเนี่ยเป็นอะตอมนะครับ เป็นอะตอม เราก็คือได้ว่า ไฮโดรเจน 1 อะตอมนะครับ ไฮโดรเจน 1 อะตอม ทำกับคลอรีนอีก 1 อะตอมนะครับทำกับคลอรีน 1 อะตอม ก็จะได้ตัว แก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ 2 โมเลกุลแบบนี้ ถูกไหมครับ เพราะว่า ที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกันนะครับ ปริมาตรเนี่ย ปริมาตรเท่ากันนะครับ จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากันนะครับ ปริมาตรเท่ากันจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากัน เพราะฉะนั้น ไฮโดรเจน1อนุภาคไอ้1ปริมาตรใช่ไหมครับ ก็จะมีสมมุติ ให้1ปริมาตรนะครับ1ปริมาตรเท่ากับ1อนุภาค นะครับ โอเคครับให้1อนุภาคเท่ากับ1ให้1ปริมาตรเท่ากับ1อนุภาค ทีนี้ถ้าสมมุติเราพิจารณาเป็นอะตอมเนี่ย พบว่าไฮโดรเจน1อะตอมใช่ไหมครับ กับคลอรีน1อะตอมนะครับไฮโดรเจน1อะตอมกับคลอรีน1อะตอม ก็จะได้ไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ2โมเลกุลถูกไหมครับได้2โมเลกุล เพราะว่าอันนี้มี2ปริมาตรนะครับ ก็คือเพราะว่าเป็นไปตามกฎนะครับ ปริมาตรเท่านะครับ ปริมาตรเท่า จำนวนอนุภาคเท่านะครับจำนวนอนุภาคเท่า แปลว่าถ้าสมมติเราศึกษาตัวการรวมตัวกันระหว่างไฮโดรเจนกับคลอไรด์ก็จะเกิดเป็นแบบนี้ถูกไหมครับไฮโดรเจน1อะตอม คลอไรด์1อะตอมได้ HCl 2โมเลกุลนะครับ แต่ว่าจากรูปนะครับจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าอะตอมของไฮโดรเจนกับคลอรีนนะครับถูกแบ่งเป็น2ส่วนถูกไหมครับปึ๊บโดนแบ่งแบบนี้โดนหั่นครึ่งนะครับ ซึ่งมันขัดกับกฎของดอลตันนะครับ ซึ่งมันไม่ขัดกับกฎของดอลตัน ที่บอกไว้ว่าอะตอมเนี่ยแบ่งแยกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาโวกาโดรนะครับ จึงเสนอนะครับจะเสนอใหม่ว่า อนุภาคที่เล็กที่สุดของแก๊สเนี่ยก็คือโมเลกุลนะครับ ไม่ใช่อะตอม อนุภาคที่เล็กที่สุดของแก๊สต้องเป็นโมเลกุล ก็คือโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สคลอรีนนะครับแตกเป็นอะตอมก่อน แล้วค่อยรวมกันใหม่เป็นโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์2โมเลกุลนะครับ ก็ประมาณเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไฮโดรเจนนะครับ1โมเลกุลนะครับ H2 1โมเลกุล นะครับทำกับ Cl2 นะครับ1โมเลกุลนะครับ เพราะว่าโมเลกุลก็เป็นจำนวนอนุภาคถูกไหมครับ1ปริมาตรก็จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากัน ก็คือมีจำนวนโมเลกุลเท่ากันนะครับ กลายเป็นแบบนี้ปึ๊บ นะครับ HCl 2โมเลกุลนะครับ2โมเลกุล จะเห็นว่าอันนี้ก็ตรงตามกฎของดอลตันแล้วนะครับ โอเคเนาะ ก็คือ นะครับ เราพบ จากกฎนี้เราก็พบเฉยๆนะครับว่า ถ้าสมมุติแก๊สนะครับมีปริมาตรเท่ากันเนี่ยจำนวนโมเลกุลมันต้องเท่ากันนะครับจำนวนโมเลกุลมันต้องเท่ากัน แล้วก็ใช้หน่วยเล็กสุดเป็นตัวโมเลกุลนะครับไม่ใช่ตัวอะตอมเพราะว่าอะตอมมันจะแบ่งครึ่งไม่ได้นะครับก็คือใช้ให้เหมาะสมนะครับ ประมาณนั้น ก็ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ให้ดู หรือว่าตัวอย่างเช่นตัวแก๊สไนโตรเจนกับแก๊สไฮโดรเจนกลายเป็นแก๊สแอมโมเนียนะครับ ก็คือแก๊สไนโตรเจนเนี่ยจะเป็น เราพบว่าใช้แก๊สไนโตรเจนนะครับ บวกกับแก๊สไฮโดรเจนกลายเป็นแอมโมเนียนะครับกลายเป็นแอมโมเนียใช้แก๊สไนโตรเจน1ปริมาตรนะครับ ทำกับแก๊สไฮโดรเจน3ปริมาตร เราพบว่า ได้แอมโมเนียมา2ปริมาตรนะครับได้แอมโมเนียมา2ปริมาตร นะครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นไปตามกฎของ เกลูแซกถูกไหมครับอัตราส่วนโดยปริมาตรเนี่ยมันคงที่นะครับอัตราส่วนโดยปริมาตรคงที่ ซึ่งเขาบอกไออาโวกาโดรก็อธิบายต่อนะครับที่มันคงที่เนี่ยเพราะว่า จำนวนโมเลกุลที่มันมารวมตัวกันเนี่ยมันต้องคงที่เสมอนะครับจำนวนโมเลกุลต้องคงที่ ไอตัวปริมาตรเนี่ยถ้าปริมาตรมันเท่ากันแปลว่าจำนวนโมเลกุลมันเท่ากันนะครับก็คือ N2 1 ปริมาตรเนี่ยก็จะมี N2 อยู่1โมเลกุลนะครับ N2 1โมเลกุลก็จะทำกับ H2 3โมเลกุล H2 3โมเลกุลจะได้ NH3 ออกมานะครับ NH3 ออกมา2โมเลกุลแบบนี้ นะครับ โอเคเนาะก็จะเห็นว่าอันนี้มีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับตัวโมเลกุลละนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้กฎนี้ เรารู้เฉยๆว่า จากกฎนะครับ2ข้อของเรื่องแก๊สเนี่ย ก็คือตรงนี้อัตราส่วนโดยปริมาตรที่ทำกันเนี่ย อัตราส่วนโดยปริมาตรที่ทำกันเนี่ยมันคงที่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ ปริมาตรกับจำนวนโมเลกุลเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ กฎ2ข้อนี้จะใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือตัวกฎ2ข้อนี้เราสามารถคำนวณหาปริมาตรของแก๊สที่เกี่ยวข้องแล้วก็หาสูตรโมเลกุลของแก๊สได้นะครับหาสูตรโมเลกุลของแก๊สได้ อันนี้เป็นประโยชน์จากการใช้กฎ2ข้อนี้นะครับโอเค ก็ ที่บอกอย่างที่บอกไปนะครับตัวกฎที่เราเรียนตอนนี้นะครับจะเป็นกฎที่ใช้บอกความสัมพันธ์ของสารในสมการนะครับซึ่งทำให้เราสามารถคำนวณปริมาณสารได้มันคือปริมาณสารมันต้องเกี่ยวข้องกันก่อนครับมันถึงจะคำนวณได้ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูก่อนครับมาดูตัวอย่างกัน ก็ตัวอย่างที่36นะครับ แก๊สไฮโดรเจนนะครับทำปฏิกิริยากับตัวแก๊สออกซิเจนนะครับเกิดเป็นไอน้ำอัตราส่วนโดยปริมาตรเนี่ยเป็น2ต่อ1ต่อ2นะครับอันนี้ตามกฎเกลูแซกนะครับ กฎข้อกฎอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาให้หาปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนนะครับที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจน40 ลิตร ที่750 องศาซีความดัน1บรรยากาศนะครับ ก็ความดันอุณหภูมิเท่ากันนะครับโอเคเนาะ เราพบว่า H2 นะครับบวกกับ O2 กลายเป็นน้ำนะครับอัตราส่วนโดยปริมาตรนะครับ โดยปริมาตรนะครับ ก็จะเป็น2ต่อ1ต่อ2นะครับ2ต่อ1ต่อ2แบบนี้ นะครับ ทีนี้ เขาใช้ตัว แก๊ส ไฮโดรเจนนะครับ ให้หาแก๊สไฮโดรเจนที่ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน40 ลิตรนะครับ เราพบว่าอัตราส่วนนี้มันคงที่ใช่ไหมครับอัตราส่วนนี้คงที่ใช้ไฮโดรเจน2ต่อออกซิเจน1นะครับ การที่เราใช้ออกซิเจน40เนี่ยก็แปลว่าต้องใช้ H2 เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ต้องใช้เท่ากับ แปลว่าต้องใช้นะครับ ใช้ H2 นะครับเท่ากับ40 ลิตรของออกซิเจนนะครับคูณด้วย2ลิตรไฮโดรเจนนะครับต่อ1ลิตรออกซิเจนถูกไหมครับอัตราส่วนมันเป็น2ลิตรไฮโดรเจนต่อ1ลิตรออกซิเจนนะครับ จากกฎ สัดส่วนโดยปริมาตรคงที่ของเกลูแซกนะครับเราได้ออกมาว่า ตัวแก๊ส ไฮโดรเจนที่ใช้เนี่ยจะเท่ากับ80ลิตรนะครับ80ลิตรไฮโดรเจน นะครับ ก็จะเห็นว่าจากกฎเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรของแก๊สเป็นอย่างไรนะครับพอเรารู้ตัวหนึ่งปุ๊บเราเลยหาอีกตัวหนึ่งได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้นะครับ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับตัวอย่างที่37กำหนดให้แก๊สทุกชนิดนะครับวัดที่อุณหภูมิแล้วก็ความดันเดียวกันนะครับเป็นตามเงื่อนไขของกฎนะครับ ถ้าสมมติแก๊สไฮโดรเจนนะครับปริมาตร 50.6 ลูกบาศก์เดซิเมตรมี 1.024 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุลนะครับ เขาให้หานะครับอันแรกแก๊สไนโตรเจน 1.024 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุลจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกฎข้อที่2นะครับ บอกไว้ว่า ปริมาตรเท่านะครับ ปริมาตรเท่า จำนวนโมเลกุลเท่าถูกไหมครับจำนวนโมเลกุลเท่า จำนวนโมเลกุลแก๊สเท่ากัน ทีนี้เขาบอกว่าจำนวนโมเลกุล1.024 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุลใช่ไหมครับจะเห็นว่าจำนวนโมเลกุลเท่ากันปริมาตรก็เลยต้องเท่ากันนะครับ ปริมาตรตรงนี้ก็เลยจะเป็น 50.60 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับปึ๊บ นะครับ 50.6 ลูกบาศก์เดซิเมตรโอเคเนาะ นะครับตามกฎข้อที่2ก็จะเห็นว่ากฎข้อที่2เนี่ยทำให้เราสามารถโยงระหว่างปริมาตรกับจำนวนโมเลกุลได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อันที่2ที่เขาให้หานะครับ แก๊สไฮโดรเจน 3.612 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุลมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับหาปริมาตร H2 นะครับ เราได้ 3.612 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุล H2 นะครับ ทีนี้เราพบว่า 50.6 ลูกบาศก์เดซิเมตร H2 เนี่ย มันเท่ากับ 1.024 คูณ 10 กำลัง 24 นะครับ โมเลกุล H2 ถูกไหมครับ โมเลกุล H2 อันนี้คือความสัมพันธ์ที่เราได้มาจากกฎข้อที่ 2 นะครับ ปริมาตรเท่านี้จะมี จำนวนโมเลกุลเท่านี้นะครับ แล้วก็คูณกันเข้าไป แล้วได้ออกมาว่า นะครับ ปริมาตรของ H2 เท่ากับ 178.5 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ปึ๊บแบบนี้ โอเคเนาะ ก็ จะเห็นว่า นะครับ จากกฎนะครับ จากกฎเนี่ยทำให้เราสามารถหาความสัมพันธ์ ของ สารของปริมาณสารในปฏิกิริยาได้นะครับ โอเค ทีนี้มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวอย่าง 3.8 นะครับ เหมือนเครื่องปริ้นไม่ติด ก็เขาบอกว่าที่ STP นะครับ ที่ STP แก๊สไนโตรเจน 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ทำปฏิกิริยาพอดีนะครับ กับแก๊สไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจน 90 ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้แก๊สนะครับชนิดหนึ่ง นะครับได้แก๊สชนิดหนึ่งเนี่ย 60 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ จงหาสูตรโมเลกุลนะครับจงหาสูตรโมเลกุลของแก๊สที่เกิดขึ้น นะครับ จากโจทย์นะครับก็เห็นว่าเรามีไนโตรเจนนะครับทำกับไฮโดรเจนได้แก๊สชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องเป็นไนโตรเจน x ตัวกับไฮโดรเจน y ตัวถูกไหมครับ เขาพบว่าใช้ไนโตรเจนนะครับอัตราส่วนโดยปริมาตรเนี่ยก็คือ 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อตัวไฮโดรเจน 90 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแล้วก็ได้ตัวใหม่ขึ้นมา 60 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หาอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับเราจะได้ว่าใช้อัตราส่วน1ต่อ3ต่อ2ถูกไหมครับ1ต่อ3ต่อ2นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติ นะครับถ้าสมมุติ อันนี้คือตามกฎข้อที่1ใช่ไหมครับอัตราส่วนมันจะคงที่เสมอ ทีนี้ถ้าเราสมมุติว่า จากกฎข้อที่2นะครับสมมุติว่า1ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย มี n โมเลกุลนะครับมี n โมเลกุล จากกฎข้อที่2นะครับแปลว่า1ลูกบาศก์เซนติเมตรมี n โมเลกุลนะครับแปลว่าไม่ว่าจะเป็น1ลูกบาศก์เซนติเมตรของแก๊สอะไรก็ต้องมี n โมเลกุลนะครับแปลว่าตัว n 2ก็จะมี n โมเลกุลนะครับ มี H2 นะครับก็จะมี 3n โมเลกุลถูกไหมครับแล้วก็ตัว แก๊สใหม่เนี่ยก็จะมี 2n โมเลกุลนะครับมี 2n โมเลกุล เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า นะครับ ถ้าทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะเป็น ใช้ N2 นะครับ1โมเลกุลนะครับ1โมเลกุลต่อ H2 3โมเลกุลนะครับ ต่อไอแก๊สที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย2โมเลกุลนะครับ ทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับแปลว่าเราจะได้ว่าใช้ไนโตรเจนเนี่ย1โมเลกุลทำกับไฮโดรเจน3โมเลกุลได้แก๊สตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมา2โมเลกุลนะครับ เราก็เขียนสมการออกมาได้ว่านะครับเขียนมาสมการได้ว่า N2 นะครับ บวก 3H2 กลายเป็น 2 NXHY ถูกไหมครับอันนี้คือที่เราได้มา ทีนี้จากกฎทรงมวลนะครับ ฝั่งไออะตอมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันต้องเท่ากันเสมอนะครับอะตอมมันต้องเท่ากัน n อันนี้2ใช่ไหมครับอันนี้มี2แปลว่าตัว x ก็ต้องเป็น1ถูกไหมครับ เพื่อให้อะตอมของ n มันเท่ากันนะครับ ตามกฎนะครับ ทีนี้ไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนฝั่งนี้มี6อะตอมนะครับมี6อะตอม ฝั่งนี้มี y คูณ2อะตอมเพราะฉะนั้น y ก็เลยต้องเป็น3นะครับ y เลยต้องเป็น3เราเลยได้มาว่าแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือ NH3 นะครับสูตรโมเลกุลของแก๊สที่เกิดขึ้นมันคือ NH3 ก็จะเห็นว่าเราใช้ความรู้นะครับโดย เริ่มจาก อัตราส่วนคงที่นะครับอัตราส่วนโดยปริมาตรในคงที่นะครับ แล้วเราก็รู้ความสัมพันธ์นะครับรู้ความสัมพันธ์ว่า ปริมาตรเท่ากันเนี่ยปริมาตรเท่ากันก็จะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากันตามกฎข้อที่2นะครับ แล้วก็เราก็สมมติขึ้นมาทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับทำให้เรารู้ว่า แก๊สอันนี้กี่โมเลกุลทำกับตัวนี้กี่โมเลกุลได้แก๊สตัวนี้กี่โมเลกุลนะครับนี่คืออัตราส่วนที่เราคิดออกมาได้นะครับ จากตรงนี้นะครับพอเรามาดูสมการที่เกิดขึ้นปุ๊บเราก็เลยหาสูตรของตัวแก๊สที่ นะครับก็คือได้ NH3 ขึ้นมา จะเห็นว่าจำนวนโมเลกุลจำนวนอะตอมของธาตุทั้งสองฝั่งมันต้องเท่ากันนะครับ จำเรื่องตอนดูสมการเคมีได้ใช่ไหมครับ จำนวนอะตอมของธาตุทั้งสองฝั่งมันต้องเท่ากันนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าเราพิสูจน์มาจากการทดลองนะครับการทดลองมาได้เป็นอย่างนี้ เราก็เลยหาสูตรโมเลกุลของสารออกมาได้นะครับ จะเห็นว่าเราใช้สูตร ใช้กฎนะครับในการหาความสัมพันธ์ ระหว่าง แก๊สนะครับในปฏิกิริยาเคมีนะครับ ในการคำนวณต่างๆได้ เดี๋ยวก็ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับจะได้เห็นภาพมากขึ้น
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ